อุ้ยเออขอโทษนางหนู
เฮ้ย ลุงแทมสวัสดีค่ะ
อ้าว นางหนู
มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
คือลุงจะมาเปิดบัญชีนะมีคนเขาจ้างให้ลุงมาเปิดบัญชีใหม่แล้วก็บัญชีเนี้ยก็เป็นชื่อลุงด้วยให้ค่าขนมลุงตั้งห้าร้อยแน่
มันแปลกๆนะลุง นุ่นเคยเห็นในข่าวเข้าข่ายเปิดบัญชีม้าเลยนะคะลุง แบบนี้มันผิดกฎหมาย ติดคุก โดนปรับด้วยนะคะลุง
อ๋อจริงเหรอ โอ้ยลุงลุงจะทำยังไงดีล่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวนุ่นอธิบายให้ฟังนะคะลุงเพื่อนๆก็ฟังด้วยนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าการเปิดบัญชีแบบไหน
อ่ะ
เรียกว่าเข้าข่ายบัญชีม้า จะได้ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกเอาค่ะ การที่มีคนมาวานหรือว่าจ้างให้เราไปเปิดบัญชี เพื่อให้คนอื่นนำบัญชีเราไปใช้ แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเข้าข่ายบัญชีม้าแน่นอนค่ะ หรือแม้แต่มาขอยืมสมุดบัญชี บัตรเครดิต หรือให้ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเข้า mobile app ธนาคารต่างๆ แก่ผู้อื่น อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ทิ้งท้ายไว้อีกนิดนะคะ อย่าลืมตรวจสอบรายการธุรกรรมในบัญชีบ่อยๆ ถ้าเกิดพบความผิดปกติ ให้รีบแจ้ง call center ของธนาคารนั้นทันที แล้วก็หมั่นเปลี่ยนรหัสเข้าแอปธนาคารบ่อยๆ ด้วยค่ะจำไว้นะคะ มิจฉาชีพจะอาศัยบัญชีม้าไว้โอนย้ายเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิด เพื่อป้องกันไม่ให้มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงมาถึงผู้กระทำผิดได้ ถ้าเราตกเป็นเหยื่อถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้า รู้ตัวอีกที เราอาจจะมีคดีติดตัวได้ มีโทษจำคุก สาม ปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อย่าหาทำนะคะทุกคน
โอ้ยขอบใจมากนะหนูอุ้ยลุงนี่เกือบไปแล้วนะเนี่ยเกือบจะมีคดีติดตัวโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนี่ลุงไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยถ้าไม่ได้หนูช่วยนะลุงคงต้องระวังตัวให้มากกว่านี้แล้วแหละ